เธอเคยใช้คาถาซ่อมจมูกไหม
ยัง แต่ก็เคยซ่อมนิ้วเท้ามาบ้าง ไม่เห็นต่างกันนี่จริงไหม เอพิสกี้
อ้อ อ้อ เออคือเป็นไงบ้าง
ดูปกติอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะ
สุดยอด
หนึ่งในตัวละครที่ใครหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนของพวกเขานะครับอันที่จริงแล้วนะครับพวกเขาคงต้องเสียใจกันอย่างแน่นอนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาคือแฟนของผม <laughs> หยอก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 สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับได้พูดถึงเรื่องราวของตัวละครที่น่าหมั่นไส้กันไปแล้วในวันนี้นะครับเราจะขอพาเพื่อนๆพูดถึงตัวละครที่น่ารักสุดๆไปเลยอย่างลูน่า เลิฟกู๊ดและก่อนที่รับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ลูน่า เลิฟกู๊ดนะครับเกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเซโนฟิเลียส เลิฟกู๊ดบรรณาธิการนิตยสารควิบเบอร์และแพนโดล่า เลิฟกู๊ดเมื่อเธออายุได้เพียง เก้า ขวบนะครับแม่ของเธอแพนโดล่าก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างที่กำลังทดลองเวทมนต์ของเธออยู่ทำให้แม่ของเธอนะครับจากไปในตอนที่เธออายุได้เพียงแค่ เก้า ขวบเท่านั้นนั่นจึงเป็นเหตุทำให้เธอนะครับมองเห็นเทสทอลหมาโครงกระดูกสีดำที่อยู่ในฮอกวอตส์ซึ่งคนที่จะมองเห็นมันได้นะครับเขาต้องมองเห็นความตายต่อหน้ามาแล้วนะครับและแน่นอนครับว่าลูน่า เลิฟกู๊ดเธอได้มองเห็นมันด้วยตาของเธอเองหลังจากนั้นนะครับพ่อของเธอก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูน่ามาตลอดเรื่อยมาหลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ลูน่าก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดว่าเธออยู่บ้านกริฟฟินดอร์แต่อันที่จริงแล้วนะครับเปล่าเลยครับเธออยู่ในบ้านของเรเวนคลอและเธอนะครับเข้ามาเรียนหลังแฮร์รี่หนึ่งปีหรือพูดง่ายๆก็คือเธอเข้ามาเรียนพร้อมกับจินนี่นั่นเองในช่วงที่เธอกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนฮอกวอตส์นะครับเธอมักจะโดนกลั่นแกล้งและโดนล้อเลียนมาจากเพื่อนคนอื่นเสมอนั่นก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมที่แปลกๆของเธอครับทำให้เธอจึงมีฉายาที่จ้ากว่าใครๆอย่างลูน่าสติเฟื่องหรือลูนี่เลิฟกู๊ดแม้ว่าเธอจะโดนกลั่นแกล้งจากผู้คนรอบข้างแต่เธอนะครับก็ได้มาพบกับเพื่อนที่แสนดีที่อยู่คนละบ้านอย่างจินนี่วิสลีย์ในการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่เธอมาดูกับพ่อของเธอเมื่อเข้าสู่ในช่วงปี สาม ลูน่านะครับก็ได้เลือกที่จะเรียนวิชาพยากรศาสตร์ซึ่งศาสตราจารย์ทีรอนี่เคยบอกว่าเขาคิดถึงลูน่านะแต่เธอนะครับต้องเรียนกับฟิเลนซี่นอกจากนั้นนะครับเธอยังเลือกเรียนวิชาอักษรรุนอีกด้วยไม่แปลกใจเลยที่ลูน่าจะมีการเขียนและวาทะที่เป็นเจ้าสมบัติสำนวนในช่วงปี สี่ เธอก็ได้พบกับแฮร์รี่พอตเตอร์อีกทั้งเธอนะครับยังบอกกับเขาว่าเธอชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์นะที่บอกว่าจางศาสตร์มืดกลับมาแล้ว และเธอก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมกับกองทัพดัมเบิลดอร์โดยมีการสอนโดยแฮร์รี่พอตเตอร์เธอนะครับค่อนข้างดีใจเป็นอย่างมากและกระตือรือร้นเป็นที่สุดจึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเธอถึงตั้งใจกว่าคนอื่นๆและเธอมีความสุขมากๆเมื่อได้อยู่ร่วมกับพวกเขาและเธอนะครับก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่พยายามโน้มน้าวให้ใครหลายๆคนนะครับเชื่อแฮร์รี่ว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาแล้วและในปีเดียวกันนั่นเองนะครับลูน่าเธอนะครับก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมกองทัพดัมเบิลดอร์ในการต่อสู้กับผู้เสพความตายในกองปริศนาในหนังนะครับเราอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นฉากต่อสู้สักเท่าไหร่แต่อันที่จริงแล้วนะครับเธอค่อนข้างได้เก่งพอสมควรเลยครับเพราะเธอนะครับช่วยรอนไว้จากคาถาคอนฟังดัสที่ทำให้รอนนะครับมึนงงสับสนและยังช่วยโจมตีผู้เสพความตายที่กำลังทำร้ายจินนี่อีกด้วยเธอนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ยืนหยัดสู้จนวินาทีสุดท้ายและเธอนะครับก็ยังล้มลงเป็นคนที่ท้ายๆด้วยเช่นกันและกลับมามีสมาธิได้ในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งหลังจากการตกตะลึงผู้เสพความตายเธอนะครับรอดมาจากเหตุการณ์ต่อสู้ครั้งนั้นได้โดยที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยหลังจากผ่านเหตุการณ์ต่อสู้นั้นมานะครับลูน่าก็ได้เข้ามาคุยกับแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องที่แฮร์รี่นะครับกำลังไว้ทุกข์ให้กับความตายของซีเรียสอยู่ลูน่าเลยบอกกับเขาและเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับการตายของแม่ของเธอและความเชื่อของเธอว่าสักวันหนึ่งนะเราจะได้พบกับพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนสักวันเราก็จะได้พบกับพวกเขาแน่นอนซึ่งเป็นคำพูดที่สามารถปลอบใจแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เป็นอย่างดีครับและในช่วงหน้าร้อนหลังจากนั้นนะครับลูน่าและพ่อของเธอก็พากันไปเที่ยวที่สวีเดนโดยเงินที่ไปเที่ยวกันในครั้งนี้นะครับได้มาจาก Daily Perfect ที่จ่ายให้พวกเขาเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่ในควิปเบอร์เมื่อเข้าสู่ช่วงปีห้าเราจะได้เห็นเธอนะครับมาพร้อมกับพ็อปที่แปลกใหม่แว่นตาสเปกติสเปซแว่นตาที่มีสีสดใสที่แถมมาในหนังสือควิปเบอร์ตอนนั้นนะครับเธอกำลังแอบผิดหวังอยู่เล็กๆน้อยๆครับที่ปีนี้ไม่มีการรวมตัวของกองทัพดัมเบิลดอร์และในเวลาเดียวกันเองครับเธอก็เจอกับแฮร์รี่และเนวิลในตอนนั้นนะครับแฮร์รี่โดนชวนให้มานั่งกับโลมิดาเวนให้เขานะครับมานั่งกับเธอและเพื่อนของเธอแม้ว่าเธอจะปฏิบัติกับแฮร์รี่อย่างดีเลยนะครับแต่เธอกลับปฏิบัติกับลูน่าอย่างน่ารังเกียจเลยครับแฮร์รี่จึงตอบกลับไปทันทีว่าคงไม่อะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นเพื่อนของผมและตอนนั้นนั่นเองครับทำให้ลูน่าตอบกับแฮร์รี่ว่าเธอกับเนวิลเท่มากเลยนะและเธอคือเพื่อนสนิทที่ฉันไว้ใจมากที่สุดในช่วงคริสต์มาสนะครับลูน่าก็เป็นคนที่เข้าไปปลอบใจเฮอร์ไมโอนี่หลังจากที่เธอนะครับเจอเรื่องราวนิดๆหน่อยๆมาจากรอนวิสลีย์ลูน่านะครับเธอได้เห็นเฮอร์ไมโอนี่เข้าไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำทั้งน้ำตาและเป็นช่วงเวลาเดียวกันครับที่แฮร์รี่กำลังตามหาเฮอร์ไมโอนี่เพื่อคืนหนังสือให้กับเธอแฮร์รี่จึงถามลูน่าว่าอยากไปปาร์ตี้คริสต์มาสของอาจารย์ฮอเร็กซ์ สลักฮอร์นด้วยกันไหมแน่นอนครับว่าลูน่าตอบตกลงอย่างดีใจเลยครับลูน่ามีชุดที่ดึงดูดสายตาใครต่อใครหลายๆคนมากเลยครับโดยชุดสีน้ำเงินแพรวๆซึ่งทำให้ใครหลายๆคนนะครับหัวเราะเธอในขณะที่เธอนะครับกำลังพูดคุยอยู่กับใครต่อใครหลายๆคนเธอนะครับกลับสนใจแวมไพร์หนุ่มที่เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วยและเธอนะครับทำให้แฮร์รี่ขำเป็นอย่างหนักมากๆเลยครับเพราะว่าเธอแซวเขาครับเรื่องเกี่ยวกับทุ่งหญ้านะครับออกมาจากจมูกของเขา หลังจากผ่านคืนนั้นมานะครับลูน่าก็ได้กลายเป็นผู้บรรยายแข่งควิดดิชในโรงเรียนเป็นการชั่วคราวหลายคนรู้สึกว่าการพากย์ของเธอนะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากและทำให้การแข่งครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าตลกไปเลยเพราะว่าเธอพากย์ทั้งๆที่เธอลืมชื่อของผู้เล่นและเธอยังเสียความรู้สึกมากๆที่ทีมที่เธอเชียร์ไม่สามารถรักษาลูกขบวนได้และแล้วนะครับจนท้ายที่สุดศาสตราจารย์มักกอนนาเกาก็ต้องออกมารายงานผลสรุปคะแนนเองหลังจากนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าผู้เสพความตายนะครับสามารถเข้ามาโจมตีโรงเรียนฮอกวอตส์ได้นะครับและลูน่าเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับเธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนของกองทัพดัมเบิลดอร์ที่เข้าร่วมการต่อสู้ในหอดูดาวพร้อมกับเนวิลและจินนี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่แฮร์รี่บอกให้เธอและเฮอร์ไมโอนี่นะครับไปคอยดูที่ห้องทำงานของสเนปและลูน่านะครับก็ยังมีส่วนในการช่วยเหลืออาจารย์ฟิบวิกที่กำลังทรุดลงอยู่หลังจากจบการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจากเนวิลครับแต่ภายหลังนะครับเขาก็หายดีในไม่ช้าลูน่านะครับช่วยพาเขาไปในงานศพสีขาวของดัมเบิลดอร์ตอนสิ้นปีการศึกษาหลังจากนั้นนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูน่าและพ่อของเธอก็ได้ไปร่วมงานแต่งของบิลวิสลีย์และเฟอร์เดลากูที่บ้านโพรงกระต่ายนะครับลูน่าจำแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับแฮร์รี่เขาปลอมตัวเป็นลูกพี่ลูกน้องของวิสลีย์ด้วยน้ำยาสับปะรดเพียงเพราะว่าท่าทางของเขาเท่านั้นเธอนะครับได้สวมใส่เสื้อสีเหลืองตามคำขอของพ่อของเธอและมีดอกทานตะวันนะครับติดอยู่บนหัวของเธอด้วยพ่อของเธอบอกว่าการใส่ชุดที่มีสีเหมือนกับดวงอาทิตย์ทำให้งานแต่งงานครั้งนี้นะครับจะมาซึ่งความโชคดีลูน่านะครับนั่งโต๊ะเดียวกับรอนและเฮอร์ไมโอนี่และก่อนหน้านั้นนะครับในระหว่างที่เธอมาเธอถูกโนมกัดในสวนบ้านของวิสลีย์และอาการของมันนะครับทำให้เธอเต้นบนฟลอร์ด้วยท่าเต้นที่น่าชวนดึงดูดและวันนั้นเองครับเป็นวันที่โวลเดอมอร์สามารถยึดครองกระทรวงได้สำเร็จนั่นจึงทำให้ตอนที่ลูน่ากลับไปที่ฮอกวอตส์มีผู้เสพความตายคอยควบคุมโรงเรียนนั้นอยู่ด้วยและในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผู้เสพความตายคนรถไฟเพื่อตามหาตัวแฮร์รี่พอตเตอร์แต่แล้วนะครับพวกเขากลับพบเจอแต่ความว่างเปล่าครับซึ่งณขณะนั้นนะครับตอนนั้นเองอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนฮอกวอตส์ก็คือศาสตราจารย์เซเวรัส สเนปและลูน่าจินนี่และเนวิลพวกเขานะครับก็มีส่วนร่วมการพยายามขโมยดาบกริฟฟินดอร์จากห้องทำงานของสเนปเพื่อช่วยแฮร์รี่นะครับแต่สเนปนะครับก็จับตัวพวกเขาไว้ได้และลงโทษพวกเขาให้ไปอยู่ที่ป่าต้องห้ามหลังจากนั้นนะครับเราจะได้รู้กันอีกทีว่าลูน่า เลิฟกู๊ดนะครับถูกขังในห้องใต้ดินของคฤหาสน์มัลฟอยรวมกับกาลิกออลิเวนเดอร์ช่างทำไม้กายสิทธิ์ที่มีชื่อเสียงในอังกฤษพร้อมกับกอบลินกิฟฮุกนะครับพ่อของเธอที่กำลังหมดหวังในการช่วยเหลือเธอกลับมาเขาจึงพยายามส่งตัวพวกแฮร์รี่นะครับไปให้กับกระทรวงเวทมนต์เพราะเขาเชื่อว่าลูน่านะครับตกเป็นเชลยอยู่ในอัสคาบันแต่อันที่จริงแล้วนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าเธอนะครับถูกจับในคฤหาสน์มัลฟอยและจากการกระทำของเขาในครั้งนั้นทำให้เขานะครับถูกส่งตัวไปอัสคาบันในตลอดช่วงสงครามหลังจากนั้นนะครับกลับมาที่ลูน่าครับเราจะได้รู้กันนะครับในท้ายที่สุดแล้วลูน่าได้รับการช่วยเหลือมาจากพวกแฮร์รี่พอตเตอร์โดยเอลฟ์ที่มีชื่อว่าด็อบบี้เขานะครับพาเธอมายังกระท่อมเปลือกหอยพร้อมกับทุกๆคนนะครับแน่นอนว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ทำให้เราเสียน้ำตาไปอีกหนึ่งฉากครับเพราะการจากไปโดยไม่กลับของด็อบบี้ที่เขานะครับโดนทำร้ายระหว่างใช้เวทมนต์ข้ามมิติลูน่านะครับอยู่ที่นั่นในตลอดช่วงสงครามเธอนะครับเป็นคนปิดตาเอลด็อบบี้และเธอนะครับยังกล่าวคำสรรเสริญแก่เขา ระหว่างที่เธออาศัยอยู่ที่นั่นเองนะครับ เธอพยายามฝึกใช้ไม้กายสิทธิ์ใหม่ที่เธอได้รับจากโอลิแวนเดอร์ที่ทำให้เธอโดยเฉพาะ ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนั้นนะครับลูน่าทำอะไร หลังจากที่พวกแฮร์รี่นะครับออกมา แต่เธอนะครับกลับมาอยู่ที่ฮอกวอตส์ครับในเดือนพฤษภา และเมื่อเนวิลนะครับส่งสัญญาณถึงการรบแน่นอนว่าลูน่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ขานรับทันที และเธอเองก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่แนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับรัดเกล้าของเรเวนคลอซึ่งมันเป็นของที่เกี่ยวกับผู้ก่อตั้งของเรเวนคลอลูน่าจึงพาแฮร์รี่ไปที่หอคอยของเรเวนคลอครับ หลังจากที่เธอได้พูดถึงเรื่องราวรัดเกล้าที่หายสาบสูญไปของเรเวนคลอแล้ว ในระหว่างนั้นเองนะครับ ลูน่าก็ได้ใช้คาถาสะกดนิ่งกับอเล็กซ์โตแคโร โดยที่มีศาสตราจารย์มักกอนนาเกลนะครับรับช่วงต่อ หลังจากนั้นนะครับลูน่า เลิฟกูดและเพื่อนๆของเธอ ก็ช่วยกันจัดการผู้คุมวิญญาณด้วยคาถาผู้พิทักษ์ ลูน่านะครับก็ได้กลับมาช่วยเฮอร์ไมโอนี่และจินนี่หลังจากนั้น ในการต่อสู้กับเบลลาทริกซ์เลสแตงก่อนที่มอลลี่นะครับจะเข้ามาสังหารเบลลาทริกซ์ในท้ายที่สุด หลังจากจบการศึกษานะครับ เธอก็ได้กลายเป็นนักสัตว์วิทยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และเธอเองนะครับก็ได้เดินทางไปรอบโลก เพื่อค้นหาสัตว์วิเศษสายพันธุ์แปลกๆ ต่อมาภายหลังนะครับลูน่าก็ได้แต่งงานกับล็อบสคาแมนเดอร์ นักสัตว์วิเศษวิทยานะครับหลานชายของนิวส์สคาแมนเดอร์ ผู้แต่งหนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ โดยริต้าสกิตเตอร์นะครับได้บอกว่าในงานแต่งของลูน่าเธอนะครับได้ใส่ชุดเดรสสีรุ้งระยิบระยับ และสวมใส่รัดเกล้าของเขายูนิคอร์นที่มีสีเงิน และท้ายที่สุดนะครับเธอก็มีลูกฝาแฝดสองคน คือโลแกนและก็ลิซานเดอร์สคาแมนเดอร์ เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของลูน่า เลิฟกู๊ดที่รักของผม แม้ว่าผมจะอกหักในตอนจบนะครับ แต่ผมก็ยังชอบเธอไม่เสื่อมคลายเลยครับ และก่อนจะจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ